นี่ตั้งแต่มีข่าวเรื่องทหารไทยรบกับเพื่อนบ้าน คุณครูก็ให้ศึกษาประวัติศาสตร์เยอะแยะเลย
โอ้ยประวัติศาสตร์ในท้องถิ่นอะไรกัน มีแต่เรื่องน่าเบื่อ จะไปรู้ได้ยังไง
นั่นสิ มีแต่เรื่องยากๆ ที่ไกลๆ ใครจะไปเข้าใจได้
ประวัติศาสตร์เหรอ อะไรกันมีแต่เรื่องน่าเบื่อ เล่นเกมดีกว่า
แต่ว่านักรบที่รบเพื่อประเทศชาติก็เท่เหมือนกันนะ
ดูของกันนะ
ใช่แล้ว เฮ้ยมาจากไหนเนี่ย
มาจากไหนเนี่ย
ข้าจะพาพวกเจ้าไปดู ดูอะไร ประวัติศาสตร์บ้านเราไง ที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่คือ ใช่แล้วที่นี่คือวัดช้างในตำบลของเราเอง
พาพวกเรามาที่นี่ทำไม
ตามข้ามาข้าจะพาไปดู
วัดช้าง ตั้งอยู่ที่บ้านน้ำผึ้ง ตำบลบ้านอิฐ อำเภอเมือง จังหวัดอ่างทอง สังกัดคณะสงฆ์มหานิกาย เดิมสถานที่ตั้งวัดนี้มีฝูงช้างป่าอาศัยพักและลงเล่นน้ำ สมัยสุโขทัยพระฝ่ายอรัญวาสีมาแวะพักผ่อนเป็นประจำ ชาวบ้านจึงช่วยกันสร้างที่พักถวายพระ ช้างจึงให้ที่หลีกไป จึงเรียกวัดนี้ว่าวัดช้างให้ ต่อมาสมัยอยุธยา มีการรบที่ทุ่งบางแก้ว พระราชมนูแม่กองระวังหน้า ได้ใช้วัดช้างให้เป็นที่ตั้งทัพหนึ่งหมื่นนาย ส่งกองทหารออกลาดตระเวนดูกองกำลังของกองทัพพระเจ้าเชียงใหม่ แม่ทัพหน้าพม่า การรบครั้งนี้เป็นการรบแบบกองโจร ครั้งแรกของประวัติศาสตร์ชาติไทย สมเด็จพระนเรศวรกองทัพไทยได้รับชัยชนะ ทรงโปรดให้นำพระราชทรัพย์มีทองคำเป็นต้นมาปฏิสังขรณ์วัด พระราชมนูให้พ่อครูดาบพลอยใช้เรือกระแชงไปขนทองคำและพัสดุที่จำเป็นจากกรุงศรีอยุธยา มีช่างสิบหมู่มาช่วยบูรณะอุโบสถ ต่อมาหลังเปลี่ยนแผ่นดิน พระราชมนูได้ลาออกจากสมุหกลาโหม บวชอยู่ที่วัดช้างให้นี้ ได้สร้างวิหารถวายเป็นพระราชกุศล สมเด็จพระนเรศวรมหาราช จนสิ้นอายุขัย ศิษย์และชาวบ้านจึงสร้างเจดีย์บรรจุอัฐิรูปทรงกลม สมัยอยุธยาตอนปลาย พระสงฆ์สามพ่อลูก ทรงฌานอภิญญา ปกครองวัดสืบมา ได้แก่ หลวงปู่รอด หลวงพ่อพ่วง และหลวงพ่อเพ็ง และว่างเว้นพระสงฆ์ในช่วงเสียกรุงศรีอยุธยา พุทธศักราช สองพันสามร้อยสิบ จนถึงสมัยรัตนโกสินทร์ มีพระพ่วง พระเปรื่อง และว่างเว้นพระสงฆ์อีก พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง นายแรม นางใย ขำพับ ร่วมกับผู้มีจิตศรัทธา ช่วยกันบูรณะวัดขึ้นมาใหม่ ในช่วงนี้ที่วัดมีช้างตาบอดอาศัยอยู่ และพื้นบ้านนี้เป็นสถานที่เจ้าหน้าที่กรมช้างนำช้างกลับมาเลี้ยงที่บ้านเกิดและที่วัด ชาวบ้านจึงเรียกวัดนี้ว่า วัดช้าง จนถึงปัจจุบัน วัดช้างจึงเป็นสถานที่สำคัญและเหมาะสมในการเข้าศึกษาพระธรรมและประวัติศาสตร์เป็นอย่างยิ่ง
เป็นยังไงบ้าง สนุกกันไหม สนุกมากเลย ไม่คิดเลยว่าในตำบลของเราก็มีประวัติศาสตร์ที่สำคัญอย่างนี้
ใช่ แบบนี้ก็รู้สึกภูมิใจในกับทหารและนักรบไทยขึ้นไปอีก
จริงด้วยไม่คิดเลยว่ากว่าจะมาเป็นประเทศไทยในปัจจุบันนี้ ต้องแลกมาด้วยเลือดเนื้อและความเสียสละของพระมหากษัตริย์และนักรบไทยเท่าไหร่
สงสัยว่าต้องไปศึกษาประวัติศาสตร์ให้มากขึ้นแล้วสิ
ใช่ รู้สึกรักชาติขึ้นอีกเป็นร้อยเท่าเลย
ทีนี้พวกเธอก็รู้แล้วใช่ไหมว่าประวัติศาสตร์ไม่ได้ยากอย่างที่คิด แบบนี้เราต้องกลับไปบอกคนอื่นๆให้มาเที่ยวที่นี่กันเถอะ
เห็นพวกเจ้าสนใจประวัติศาสตร์เช่นนี้ ข้าก็ดีใจ เรากลับกันเถอะ
อืม
ถ้าพร้อมแล้วเรากลับกันเถอะ